สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ สามถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวเมษนะคะ จะพร้อมสู้พร้อมลุย เหมาะกับการอึดอดทนนะคะ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก บางรายเกี่ยวกับการเดินทางที่โดดเด่น การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายเกิดขึ้น อาชีพนะคะ เรื่องการขนส่ง นำเข้าส่งออก การ Delivery นะคะ การนำพาสินค้านะคะ รวมทั้งพาตัวเองนะคะ ไปสู่สถานการณ์ใหม่ ที่ใหม่ๆ ถิ่นใหม่ๆนะคะ ก็เหมาะ สัปดาห์นี้จะอยู่ไม่ติดที่นะคะ ใครที่ทำงานติดโต๊ะช่วงนี้อาจจะต้องหาเหตุนะคะ เพื่อทำกิจกรรม หรือทำตัวแบบให้ยุ่งๆนะคะ อาจจะต้องขยับสักนิดนึงนะคะ จะทำให้มีพลังในการทำงานชาวเมษสัปดาห์นี้เอาการเอางานนะคะ สามารถทำงานได้รวดเร็ว เคลียร์งานได้นะคะ ทั้งนี้ต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบเข้าไปด้วย จะได้ไม่ต้องกลับมาแก้ไข ช่วงนี้นะคะ บางรายอาจจะมีเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน เจอคนไม่น่าคบ ไม่จริงใจนะคะ อาจจะทำให้ต้องมองหางานใหม่ หรือว่าลองเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างดูนะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้ที่รับปากนะคะ อาจจะล่าช้าได้หรือถูกเลื่อนออกไป เพราะฉะนั้นต้องบริหารค่าใช้จ่ายเงินเก็บเงินออมให้ดีนะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมในสัปดาห์นี้ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องคลุมเครือไม่แน่ใจบางรายเกี่ยวกับอาการแปลกๆเกิดขึ้น ก็ลังเลในการไปตรวจเช็คนะคะ เหมาะกับการอลองไปตรวจเช็คดูเช่นกันเกี่ยวกับอุบัติเหตุการเดินทางความประมาทหรือว่าหน้ามืดเป็นลมได้ก็อย่ารีบร้อนนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้พบรักนะคะ เป็นการลุ่มหลงหรือเผลอใจก็ได้ หรือพบรักในการทำงานร่วมกันเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีข่าวเรื่องการเดินทางหรือการต่างประเทศ การพักร้อนนะคะ การลาหยุดพักผ่อนหรือบางคู่นะคะ อาจจะห่างกันเพราะเรื่องงานเป็นเหตุนะคะ อาจจะยุ่งยุ่งมาก เพราะฉะนั้นก็ติดต่อพูดคุยกันไว้นะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ชื่นมื่นค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิงคุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ